สวัสดีค่ะ อยู่กับกุ๊กกูนะคะ แล้วเกม Line Rangers เหมือนเดิมนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้วกับกาชาในเทศกาลพิเศษนะคะ ก็คือกาชาคริสต์มาสนั่นเองนะคะ แต่วันนี้จะขอเข้าไปกดกาชาเลยละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันที่สาม แล้วก็ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะคะ โอเค การกดกาชาก็เหมือนเดิมค่ะ นี่เลยกาชา X-Mas นะคะ สิบบวกสาม นะ มีโอกาสได้ Ranger สี่ดาวและห้าดาวเพิ่มมากขึ้น แล้วตอนนี้ยังมีกิจกรรมที่มีโอกาสสุ่มได้ Ranger ห้าดาวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนี่เลยเราจะกดอันนี้นะคะ สองร้อย เพชร ได้มาเกือบพอดีเป๊ะๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราไปกดกันเลยละกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็แล้วนะ ฮึบ ทัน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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ขอให้ได้ตัวอะไรอ่ะ ตัวนั้นชื่ออะไรอ่ะ ตัวที่นั่งรถอ่ะ โอ้ย เพื่ออะไรฮะ ขอตัวใหม่ได้ไหมอ่ะ อืม เออตัวนี้หรอ ตัวนี้มันก็โอเคอะนะ แต่คือแบบอยากได้ตัวฮะ ตัวแบบ ตัวคริสต์มาสอ่ะ คริสต์มาส ไม่ได้อีก คริสต์มาส สักตัว คริสต์มาส มาดิอ๋อ โลก็มาเพื่อ โอ้ย เฮ้ย ชักจะเซ็งแล้วนะ ดีวายหรอ ไม่ได้อยากได้ตัวนี้ <laughs> เอาคริสต์มาสมานะ อ๋อ เอาคริสต์มาสมาสักตัวเหอะ ขอร้องล่ะ เอิ่ม เป็นตัวที่หาได้ในเกมหมดเลยอ่ะ ดูถ้าวันนี้ดวงจะซวยจริงๆนะคะ เออ จะครบยังเนี่ย ครบแล้วด้วย <laughs> เออ นี่มันอะไร <laughs> มันไม่ใช่แล้ว ไม่สามารถกดได้แล้วนะคะ มีแค่สองร้อยเท่านั้น หมดตังค์แล้วอะ เซ็งเบย <sighs> กาชาสิบบวกสามนะคะ แล้วก็มี Ranger ใหม่ด้วยนะคะ แต่ว่ากดไม่ได้สักตัวเลยนะคะ สำหรับกาชา วัน X มานะคะ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่ กดกาชา X มาเราได้อะไรดีๆนะ มาบอกกันบ้างนะคะ แต่ก็อย่างที่เห็นนะคะ กุ๊กกู ไม่ได้อะไรเลย เศร้าแป๊บ งั้นวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ดีกว่า เซ็ง ไม่ต้องแชร์ให้ใครดูเลยนะคลิปเนี้ย <laughs> อายเขา <laughs> วันนี้ก็กูลาไปก่อนนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า